ถ้าคุณแม่คิดว่าแพ้ท้องแปลกแล้ว ต้องมาเจอแพ้ท้องที่ประหลาดแบบสุดๆ กับห้าอาการนี้เลยค่ะ บอกเลยว่ามีอึ้ง ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ เชื่อว่าตอนตั้งครรภ์คุณแม่คงทำวีรกรรมแปลกๆไว้ เป็นเพราะอาการแพ้ท้องนี่เลยค่ะ แพ้ท้องไม่ใช่แค่กินเปรี้ยวกับอาเจียนอย่างเดียวนะคะ แต่อาการแพ้ท้องแต่ละคนจะแสดงออกมาที่แตกต่างกันไป ซึ่งไปจนถึงขั้นแปลกสุดๆ มาดูอาการแพ้ท้องแปลกแหวกแนวไม่ธรรมดาและไม่เหมือนใครกันเลยค่ะ หนึ่ง อยากกินกระดาษทิชชู่ เอ๊ะ มีอาการแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ใช่เลยค่ะ สำหรับแม่ท้องบางคนที่ไม่สามารถอธิบายตัวเองได้เหมือนกัน อยู่ๆเห็นกระดาษทิชชู่ก็อยากหยิบกินซะงั้น พอกินไปสักพักก็เริ่มถามตัวเองค่ะ แล้วกินเข้าไปทำไม แต่นั่นแหละค่ะ เป็นผลมาจากอาการแพ้ท้องนี่เลยค่ะ สอง เห็นน้ำตาลแล้วคลื่นไส้ อ้าว ยังไม่ทันได้กินหรือดมกลิ่น แค่มองก็คลื่นไส้จะอ้วกเลยเหรอ ใช่เลยค่ะ สำหรับแม่ท้องบางคนมีความเซนซิทีฟสูงมาก แค่เห็นน้ำตาล หรือแม้แต่อาหารในโทรทัศน์ ก็ทำให้อยากอ้วกขึ้นมาได้ เป็นเพราะสมองสั่งการเมื่อมองเห็นสิ่งของที่ทำให้แสลง เป็นผลมาจากอาการแพ้ท้องค่ะ สาม เหม็นศีรษะตัวเอง เหม็นหัวตัวเองว่าแปลกแล้ว แต่ที่แปลกกว่าคือ ไม่มีใครบอกคุณแม่หัวเหม็นซะด้วยค่ะ นั่นแปลว่าอาการแพ้ท้องทำให้คุณแม่เริ่มเหม็นกลิ่นของตัวเอง ซึ่งเป็นกลิ่นปกติ แต่อาการนี้ก็กลับทำให้แสลงกลิ่นตัวเองไปซะอย่างนั้น คุณแม่คนไหนกำลังเจอกับปัญหานี้บ้างคะ สี่ ทำสิ่งที่ตรงข้ามอาการแพ้ท้องมักจะทำให้คุณแม่รู้สึกอยากทำอะไรที่ตรงข้ามค่ะ เช่น เป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ด แต่พอท้องกลับรู้สึกอยากกินเผ็ดบ่อยขึ้น หรืออยากดมกลิ่นไอดินอยู่ตลอด จนถึงขั้นให้คุณสามียกต้นไม้มาไว้ในห้อง พฤติกรรมที่เราไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นกันในตอนท้องนี้เลยค่ะ ห้า แพ้อ่างล้างจานแค่เห็นหรือเดินผ่านก็อยากอ้วกขึ้นมาทันที อาจเป็นเพราะบริเวณอ่างล้างจานมีกลิ่นคาวจากอาหาร เลยทำให้คุณแม่วิ่งเวียนศีรษะจนอยากอ้วกได้ ซึ่งกว่าจะล้างจานเสร็จไปหนึ่งครั้ง ก็อ้วกไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับอาการแพ้ท้องที่แปลกมากๆ ทั้ง ห้า อาการนี้ คงมีแต่คนท้องด้วยกันที่เข้าใจหัวอกเดียวกันค่ะ ถ้าคุณแม่มีอาการที่แปลกกว่านี้ มาร่วมแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยค่ะ พร้อมฝ่าทุกอุปสรรคตอนท้องเพื่อลูกน้อย
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย